แม่จะแค่ค่ะ
คุณพี่ เธอจะไปไหนทำไมเธอหอบสาด
เบิ่งหมอลำ
เธอสิไปเบิ่งหมอลำบ่
จะไปเบิ่งหมอลำค่ะถือให้เลย ถือถือเนี่ยสวัสดีจ้าพี่น้องไปอีกแล้วเดินทางอีกแล้วเอาไงน้อง
<laughs> สองเอ๋ยน้อง สองเอ๋ยน้องจ้า มาเถือ
จะไปงานอันนั้นพี่น้อง งานบรรหาไปเบิ่งงานแข่งเรือบรรหา
<laughs> แมนบอคือสิมาทางนี้
กำลังย่างได้ย่างสิลงค่ะ
<laughs> อืมเฮือ อันนี้บ่
เด็กเบิ่ง
หุงเฮืองไซ เฮือใหญ่เนาะ เฮือของอันพี่น้องบรรทาดานพี่น้องจ้า
อ้าใหญ่เนาะเฮือลำนี่เนาะ
เฮือหาสิบ หาสิบ
เออ
เฮือใหญ่เฮือรุ่นใหญ่ ตอนนี้เฮาอันสิพากัน
คนมาไปหน่อย
<laughs> ตอนนี้เฮาลงมาขี่รถขึ้นมาอันท่า
แม่น้ำนะ
สิมาขามด่าน บรรทาดาน ขามไปดอนตาลพี่น้อง ไปดอนตาลจ้าไปซื้อไปซื้อหยังวะ ไปซื้อเครื่อง ของมาเตรียมวันเกิดหัวหน้าใหญ่ ไอเทพวันเกิดไอเทพอีกจังมื้อ
เฮ็ดหยังยังจมอยู่ผู้เดียวปื้อ
ฮะ
เฮ็ดหยังยังจมอยู่ผู้เดียว
<laughs> น้ำขึ้นจนพี่ แย่ขึ้นอันบ่อนทางที่เฮาลงวางหันนะพี่น้องจ้ะ แย่ขึ้นมาหอดเทิงพี่เลย ปกติเฮาสิย่างลงหลุมพูน มันแดดเลย งามงาม มึงในน้ำนะพี่น้องจ้า น้ำจ้าน้ำ
จากมันสิมีหยังให้ซื้อ
คุณพี่
เฮือเด้อเฮือเด้อเฮือเด้ออย่าไม่ตกหลัง
โอ้น้ำไหลแห้งจ้ะ อาเซ็ตเซ็ต โอ้จนบ่มีแต่ผอกตะพัง พี่น้องฟองฟ้า
เบิ่งเหือ เหือที่เขาเจ้าใส่ซ่อมพาย เฮือบันดาลนี่ได้ได้แซมวางงานหน้าห้วยกองแล้วเนาะ อ่ะ เฮือบ้านท่าด่านนี่แหละพี่น้องเอ้ย ที่ได้แซม งานสนามมันบ้านหน้าห้วยกอก อากาศดีมื้อนี้ อาดพุ่นอะ อันนี้จะเป็นน้ำหวย เออ น้ำหวยมันเป็นสีหนึ่ง น้ำที่ไหลมามันเป็นสีหนึ่ง
น้ำร้ายกันยอนเรื่องเฮาเรียน คือว่าของตื้นๆเนาะ
<laughs> น้ำไหลขึ้นบ่
น้ำตื้นนี่เนาะ
จน จนแย่ขึ้นไป จนแย่ขึ้นไปหอดทาง เออ ต้องแล่นตามแปลวอีกเนาะ ว่ายามนี่ก็แล่นตามแปลวหนึ่งอีกเนาะ ปกติสิออกสื่อพุ่นเลย บัดนี้มาขึ้นพี่เนาะ แล่นขึ้นมาพี่บัด แต่ละจังหวะของน้ำมันก็บ่คือกันเนาะยามน้ำลงยามน้ำขึ้น ก็ไปตามร่องตามแปลว บินมาสิ เอาจะเอาจ้องยึงขึ้น ให้แดดถึกหนาด้วยค่ะ เอาสิพากันไป เลาะตลาดแต่ว่าบ่แม่นบ่แม่นวันตลาดนะวันตลาดนะวันเสาร์พี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็มีขายคนของขายประจำอยู่ เฮาก็สิไปซื้อพวกอาหารการกินต่างๆ ไปเป็นหมู่เอ้ยปะนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เพิ่นสิไปซื้อเครื่อง ไว้มาจัดงานวันเกิดให้น้องเทพไทย เออ <laughs> ดาวก็เป็นหวัด เสียงก็สิแหบๆในเด้อจ้า วิว วิวข้างหลังก็สิมีก้อนเมฆเนาะงามพี่น้องแต่วิวทางหน้านี่สิบ่มีเมฆ เฮามาข้ามด่านน้อยด่านประเพณีพี่น้องเอ้ย บ่แม่นด่านใหญ่ ด่านใกล้บ้านเฮา ก็สิมีบ้านเรามักหูดบ้านเรามักหูดแล้วก็ บ้านท่าด่าน ที่เพิ่นให้ข้ามไปข้ามมาได้ ฝากน้องมะนาวไว้น้ำคุณตา อ้ายกับเอื้อยไปโรงเรียน น้องมะนาวอยู่น้ำพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ บ่ได้มาเฮิงพี่น้องเอ้ยมาเลาะข้าวหนึ่งกับเมื่อ ช่วงบ่ายเฮาก็สิไปเที่ยวงานต่อ
ไปเที่ยวเนาะ คนคนลาย
เงินหลายเนาะ <laughs>
คนลาย
เอ้ยปานนี้เลี้ยงบ่ ว่านาบ่ได้มาบ่
ว่าหนาเรื่องเลย หนา
ฮะ
หนาบอย
ว่านาบอยก็สิมา ไปพร้อมกันบ่
เออไปพร้อมกัน โทรหาบอกแก้วเนาะ
น้ำน้ำขึ้นหลายก็คือไก่ขึ้นนี่แหละเนาะ อืม วิวทางนี้เห็นภู เห็นสายภูด้วยจ้า วิวโคตรงามเลย อุ้ย
อันไทยก่อนเจ้าอยากถ่ายแบบ
ฮะ
ทางกล้องก่อน
เออ
ถ่ายเอาเจ้า
ถ่ายเอา
ทางกล้อง
ถ่ายเครื่องนะ แป๊บหนึ่ง ทางนี้งามงาม ฮะตูบแล้วนี่ถ่วมเบิด บ่ได้ย่างย่างไกลพี่น้องจ้า
เอา
เออบ่ในน้ำรถแย่ขึ้นฮอดพูเนาะ อื
เอาแหละนั่นที่ฮอดวัดเนาะอันนี้นะ
ม ปู พอดีฮอดอันบ่อนทางอันบ่อนเขาเจ้าเท
จอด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 โอ้โห
<laughs> จู
พี่จงมาเทิงผม
<laughs>
โอ้ย โอเค
ฮอดท่าแล้วจ้า น้ำก็น้ำแท้ๆเนาะ
ยังแต่ตัวนี้นะเพราะว่าเขาทมเลยตัวนี้ถ้าแม่บ่ทมน่ะก็เซ็ตเลย
เนาะอันนี้เป็นเดินเพิ่นปั๊บเนาะ แบบเวลาจัดงาน เพิ่นก็สิลงมาขายเครื่อง แล้วก็เวทีหมอลำซิ่งก็อยู่ในนี้ป้าบนในน้ำนะพี่น้องจ้า แหย่ขึ้นไปอันหอดทางบ่อนเขาเจ้าเทเลยเนาะพวก
อืมไป
จนจีหอดกำแพงวัด วิวทางนี้งามๆ
เมียเพิ่นก็ติดยากได้ใช่หยัง
พี่น้ำแย่ขึ้นมาหอดพี่
ว่าซื้อกบกับโลครึ่งโลหก โลหก
อืมท่าวัด
ไปเขาเพิ่งเลย
นี่ บ่อนทางขึ้นบ่อนด่านกะสิ อยู่ติดกับวัดเลยจ้ะพี่น้อง
ทำไมมันแคบจังเลย
อย่าจมอย่าจมมันฮักกระแดด เดี๋ยวมันก็มาอีกวันที่เท่าใดนี่มันก็มาอีกฝนน่ะ
อย่าง
พอดีคนเที่ยวงานมื้อนี้เนาะ
ตอนตอนเอื้อย
ยินดีต้อนรับจ้า
ว้าอันตอนเอื้อยสิไปอัน
ไป ขึ้นเทิงก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งอีกเทื่อบรรยากาศอยู่ตลาดเด้อ
เที่ยวลงปู่ศิลาเขาให้ตกไหม